อะ อยู่ข้างนอกหรือเปล่า มองไม่เห็นเลยอะ แม่จ๋า นับหนึ่ง โอ้โห นั่นข้างหลังยกมือแม่หนูจริงไหมนั่นอะ สายตายิ่งสั้นๆอยู่
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
แม่บอกจะมาแอบดูว่าน่าจะมาแอบจริงๆน่าจะอยู่หลังต้นไม้นู่นปีนดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ใจ
แม่จ๋า
ฉัน
นับสองแม่ไอ
ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
คุณอุทุมพรค่ะ
ถ้าในความจริง
ให้เวลาสามนาทีให้มารายงานตัว
สองเรามีอันห่างไกล
อุ๊ย เห็นแล้ว
ผลลัพธ์ที
เพื่อน่สาว
เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตา
ยังยังยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ยจากกัน
เดินก้มหน้าก่อนคุณอุทุคุณอุทุมพรอุ๊ยเห็นหน้าแม่แล้วเขินหมดเลย
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ
สวย เดี๋ยวต้องไปออกเดี๋ยวต้องไปออกไลฟ์คอนไปหลบตั้งต้นไม้ก่อนไปคุณอุทุมพร เดี๋ยวต้องออกคอนเสิร์ตนะคะ
อ่อนไหว
ต้องแบบว่ามีค่าตรงค่าตัวกับคุณนิวไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้หรอก
เลอใจให้เธอเกินกัน
เก็บเก็บตัวก่อนมาหลังเวทีเลย
ขอบคุณเวลา
มามาเปลี่ยนใส่ชุดแดนเซอร์ไปเลย
นำพา เราใกล้ชิดกัน
เรามันแน่อยู่แล้วเขาไม่รู้หรอก
จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน
อ่าประมาณนี้นะคะ โอเคจ้า
เพียงก้าวห่างกันวันไห
เดี๋ยว มีเพลง
น
เพลงหนึ่งมาฝากนะคะ
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภา
ไม่เดินมาทำไมเนี่ยบอกให้เก็บตัวเรามันคนดังอ่ะ
พ กดโทรศัพท์
มันเดินโชว์ตัวเป็นนางแบบเลยโถพ่อพ่อนุชนี่โอ้
รับช้าก็ยังน้อยใจ
หนูไม่อยากมีพ่อเพิ่มแล้วอะ
อยู่ใกล้จน